สวัสดีนะครับ KLX140L นะครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการไล่นะครับ ไล่น้ำมัน ไล่กล่องแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ คันนี้มีอะไรบ้าง มีคอยนะครับ ไดแต่งนะครับ ชุดคาบูนะครับ ชุดคาบูนี่ใส่มาก่อนละ แล้วก็มีท่อลูกโตนะครับ สเต็ปเครื่องเป็น 66ชัก3นะครับ ขาแต่งนะครับ แล้วก็วันเวสตาร์ทแต่งทำให้หมดนะครับ ฝาวาล์วอะไรก็ทำนะครับ นี่กองเหลืองนะครับ ขึ้นใส่นะครับ ก็มีกองแต่งด้วยนะครับ นี่เจ้าเก่าเขาเจาะมาแล้วนะครับ แล้วก็รายละเอียดจุกจิกข้างในเยอะแยะครับ ทั้งเกียร์ทั้งอะไรอีก แคมอะไรอีกนะครับ เชิงลึกก็ไม่ต้องบอกกันเยอะก็ได้นะครับ ดูสตาร์ทครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ไม่ต้องเร่งนะครับ สตาร์ทนะครับ นี่นะครับ ไดแรงนะครับ ได400 ซีซีนะครับ รับประกัน 3 เดือนนะครับ ไดตัวนี้ มีปัญหาเคลมเลยทันทีนะครับ ยังไม่ได้ไล่น้ำมันนะครับ รถแข่งผมจะใช้อยู่ประมาณกราฟ 4นะครับ นี่นะครับ รถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าท่านไหนไล่ แล้วก็ smooth กับเบอร์อะไรก็ใช้เบอร์นั้นนะครับ บิดไม่ถนัดนะครับ การ์ดแฮนด์บังมือ เดี๋ยวต้องไปลงพื้นก่อนนะครับ นี่ยังไม่ได้ไล่น้ำมันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดินบงเดินเบาปกติ สตาร์ทง่าย โอเคนะครับ